เช้ามื้อนี้ไทโขงวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมมายาม มาศึกษาดูงาน จากไทยพวนบ้านหมอมาศึกษาดูงานอยู่ บ้านทรายครับ พิพิธภัณฑ์ ไทยพวน วัดบ้านทรายครับ เพิ่นก็เป็นไทยพวนทางจังหวัดลพบุรีคือกัน พอกินแล้วครับ
บ้านกล้วยเหรอคะ
ครับผม มาศึกษาดูงานครับ พิพิธภัณฑ์ไทยพวน
มาต่อมาต่อส้น
มาดูกัน
มันต้องมันต้องมีต่อหัว
ตีนจกตีนจกแล้วข้างบน
ต่อหัว
ต่อหัวอย่างนี้
เป็นยัง
เครื่อง
ไทยพวนเขาจะมีสิ้นต่อหัว ต่อหัวต่อตีน
มันสิบมันสิบเป็นทั่วไปก็อย่างของอีสานเนาะ
เครื่องอัด
ตรงเดียว
บอ
ควรจะต่อ
อันนี้ต่ออันนี้เอาสีแดงต่อเอา
ศึกษาดูงานในความสนใจครับ
ติดหัวแดง
อ่ะเดี๋ยวพอเอามาให้ดูหน่อยนะคะตัวอย่าง
แล้วก็ของไอ้ธนวันสายแก่นแห้งหลายนะ
อ่ะนี่มันเป็นมันเป็นหัวต่อหัวต่อตีนต่อต่อหัวต่อตีน
จับ มันร้อยห้าสิบปีแล้ว
ตัวนี้เครื่องอัดยังครับนี่เครื่องเครื่องอัดยังนี่
ตีนจกตีนจกนี่
เครื่องเครื่องอัดยังหน่อยเนาะ
อันนี้
อันนี้เมื่อก่อน
บ้านนี้เป็นเจรไน
พลอย
โอ้เจรไนพลอย
มันเอาห้องเต่า
ตำหูกตำหูก
แต่ก่อนบ้านหมู่บ้านนี้มันมีเจรไนพลอย
โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเพิ่นมาทอผ้า
เนี่ย อัดอย่างนี้
เจรไนพลอย
อันนี้อันนี้เอ็ดพลอยเมื่อก่อนหมู่บ้านนี่เอ็ดพลอย
พลอยของ
ที่พลอยอัดพลอยเฮ็ดพลอย โอ้
บ่มีของเรา
มีแล้ว
อันนี้มีเนาะ
อันนี้มี
อันนี้เมื่อก่อนก็มี
อืมการเรียนรู้
เป็นผ้าเอาผ้าแดงมาเสือแดง
สาธิต
การแรง
เออเสื้อแรง
ทำหก
ห้องเสื้อของเช้าเออ
เสื้ออะไร วันห้องเสื้อกั๊ก
เออเสื้อกั๊กเสื้อกั๊ก
เออเสื้อกั๊ก
แล้วเข้าห้องหมดกันแรง
เสือมักกะแลง วัฒนธรรมบ้านทรายครับ จังหวัดลพบุรี นี่บ้านทรายครับคำขวัญสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านทราย บ้านทรายแดนผ้ามีขิดแดนผ้ามัดหมี่ ของดี ป่าสมฝัก คนรักวัฒนธรรมถิ่น แดนดิน ครูบานาวา ภาษาไทยพวน นี่หูกครับตำหูก หมุนได้ด้วยครับนี่หมุนได้หมุนได้ นี่อัก หูก ตำหูกหูกโบราณ โอ้ พี่น้องได้เห็นครับ มีโอกาสไทโขงวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามมาศึกษา ดูงาน วัฒนธรรมไทยพวนบ้านทรายครับ นี่ประเพณีของเพิ่น ประเพณีทำบุญสิบสองเดือน ชาวไทยพวน เดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองประเทศยังเนี่ย แม่นเบิดพี่น้องเลย โอ้ประเทศเป็นระเบียบเรียบร้อย จัดได้สวยงามครับเป็นสัดเป็นส่วน วัฒนธรรมการแต่งกายของเพิ่น เห็นไหมครับ ทำไว้เป็นตัวอย่าง ชุดไทยพวนโบราณโบราณวัฒนธรรม เห็นแต่เบิ่งน้ำกัน ดีเด้อหลายเด้อที่เจ้ามาจาก ไปลำไปร้านโบราณโบราณ น้องได้เห็น ของโบราณโบราณของไทยพวนเก่าแก่ มาตุ่มมาโฮมอยู่นี่เบิดคนมีฮอด โอ้ยบักตู้เขาบักเล่ครับ ของโบราณโบราณเอามาตุ่มมาโฮมกันเป็นตะเบิงเลยครับ เป็นตะเบิงครับเป็นตะเบิง เพิ่นเอาไว้ น้ำกันแล้วก็เป็นตะเบิงโลดยังกะยาของเก่าของแก่ของโบราณเอามาไว้น้ำกันเบิงครับผู้นั้นมีอันนี้ผู้นี้มีอันนั้นเอามาโฮมกันแมนโลด เป็นทรัพย์มรดก ของ บ้านเฮาไว้ให้ลูกให้หลานเบิง เห็นบ่ครับ คุณวิถีชีวิตดั้งเดิม แม่นเบิดไม้พายเหือขนาดใหญ่โอ้ย ไม้พายเหือจังได๋ แอกหน่อย คักหลาย เหือใหญ่เหือโบราณโบราณครับ ทุกอย่างมีคุณค่า
เขาเก็บไว้หมดเนี่ย
ครับ อันนี้โทรทัศน์ดาวเทียมตัวนี้ โทรทัศน์ดาวเทียมนี่นี่สมัยได้กี่นี่ โทรทัศน์ดาวเทียม อ่ามาตุ่มมาโฮมกันมันมีคุณค่ามหาศาลนี่ เห็นบ่ฮะ ถ้าเราทำได้แบบนี้โอ้ครับ อืม นี่
เอากลางบ้าน ได้กัน
ผู้ใดมีโอกาสผู้ใดมีถ้วยมีจานโบราณโบราณเอามาตุ่มมาโฮมกันมาอยู่น้ำกันมันมีคุณค่ามหาศาล คุณค่าประเมินไม่ได้ เอาผู้ใดอยากกินข้าวกี้มานะพี่เด้อ ผู้ใดหิวข้าววะพี่ข้าวกี้ไร เออ มีของมีไส้มีรอบ มีหม้อแหกแกกโปตะเกียง ยันบดเดี๋ยวมาต้มมาห้อมกันพี่น้องเลย พักแท้ๆเลย ไทโขงวันนี้มีโอกาส เห็นบ่ พวกไห
ละอายลูก ห้าละอายลูก
อืม
ที่ว่าลูกแกเป็นทหารอากาศที่ไป
ตุ่มมาโฮมกัน เรือโบราณโบราณเพิ่นน่ะสมัยตะกี้นี่โอ้ก็มีเฮือใหญ่ที่เรียกว่า รวยนี่บ้านนั้นรวยรวยนี่พุ่นน่ะ เฮือครับมองอยู่นี่ ฝนตกฝน ฝนตกบ่ห้ำนี่เฮือใหญ่เฮือใหญ่ เบิ่งเอารถนี่หลังคา นั่งเข้าไปนั่งนะหั่น อืม เฮือใหญ่เห็นบ่หั่น เครื่องพิมพ์ดีดปูปลา นี่เบิด ผู้ใดมีหยังเอามาตุ้มมาห้อมกันบ้านเฮานะ ผู้ใดมีหยังเอามาไว้อย่างที่ละถือว่าคุณค่ามหาศาล บ่ห้ามบ่ทิมครับ อืม มีไม้จิ้มแขวหลวงปู่เหรียญมีบ่ล่ะของเฮาก็เอามาผู้ใดมี เออ
เรือค้าขายสมัยก่อนนะครับจะเปิดเป็นเปิดที่
เรือโบราณผู้ใดมีจังซี่เขาก็เศรษฐีในหมู่บ้านเด้นี่ เป็นเศรษฐีในหมู่บ้านถ้าผู้ใดมีแบบนี้สมัยโบราณน่ะ ถ้ามีจักรยานคันเดียวถือว่าเศรษฐีในหมู่บ้าน มันบ่ธรรมดาเด้สมัยก่อนน่ะ อืม อันนี้โอ้ มีเบิดครับ ทุกอย่างทุกแนวมีเบิด เฮ็ดไว้นี่ แผ่นเสียงเก่าเพิ่นก็เก็บไว้ ครับ อันใดเก่าๆบ่มีผู้ค้าอยากเอาทิ้งเย้าทิ้ง ครับ เครื่องมือดีดภาษานี่ เพิ่นมีนี่ นี่เห็นบ่ถวายให้วัดเพิ่นมีหยังเพิ่นเอามาถวายครับ เอามาให้เป็นคุณค่ามูลมรดกตกทอดสู่ลูกสู่หลาน ยาวทิมครับ ห่างๆเก่าๆได้ว่าสิทิมยาทิม เอามาตุ่มมาโฮมกันมาไว้โฮมกันมองเดียวมันสิมีคุณค่ามหาศาล แต่ละคนแต่ละคนน่ะ หุ่นเบิ้งแก้วน้ำใหญ่ได้ไหมนี่ จะเห็นบ่แก้วน้ำใหญ่ กาน้ำแก้วน้ำกองเขาใหญ่ มีเบิดกระโถนครับกระโถนหลวงพ่อ โบราณโบราณหลวงพ่อมันเก็บไว้โอ้คุณ เห็นบ่ นี่คือ เฮือนไทยพวน โอ้ เฮือนไทยพวน ห่วงเฮือนครับ นี่ห้องนอนเพิ่นพุ่นแอบมหาสมบัติ หีบมหาสมบัติยังมีพุ่น ตู้โบราณโบราณตู้ซองกระจกซองแว่นตู้แว่นกระจกไหน้ำ มองรับมองนอนเตียง เห็นบ่ครับ ในหลวง รัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าให้รักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีไทยพวนนี้ไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ คักหลายพี่น้อง หาเบิ่งยากครับ บ้านเฮานี่หาบ่มีแล้ว เอาทิมกันเบิด ทุกอย่างมีคุณค่าถ้ารักษาไว้ให้ดีครับ ทุกอย่างมีคุณค่าถ้ารักษาไว้ให้ดี เห็นบ่ครับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน ตำบลบ้านทรายครับ เพิ่นรักษาไว้ ที่เฮามาจาก บ้านอื่นเมืองอื่นจะได้มาเที่ยวมาเบิง มาทัศนศึกษา มีคุณค่าทางด้านจิตใจทางวัฒนธรรมประเพณีโบราณโบราณ สืบทอดกันสืบทอดกันมาตั้งแต่ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับ เห็นไหมครับเพิ่นได้โล่ชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย นี่ โล่มาตั้งไว้ ลายวัฒนธรรม นายกพินันท์มัน เห็นไหมครับ เพิ่นมามาเที่ยว มาดู เรื่องกอง ผู้ใดมีหยังหามบ่ทิม เอามาไว้อบตว่าซั่น เราบริจาคไว้เบิดผู้ใดมีของเก่าของแก่ โอ้แคนตัวนี้ อ้าโถ แคนกอง ทอมเป็ดโบราณอีก โอ้ แคนโบราณโบราณ ทำเป็ด โบราณครับ หุ่นวิชาสิ่งโบราณอีก อือหือ ของโบราณทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย หลากหลาย แอบมาก ผ้าพวนโบราณอายุร้อยปีครับเพิ่นว่า ศึกษาความรู้สมัยแต่ก่อนแต่งตัว เพิ่นได้รับโล่นี่ มัน เห็นบ่ครับ
ไปพวงไปสาลากันเลย ไปไปไปอยู่นะ
ไปอยู่แถวนี้
ไม่โตไม่โตตั้งมาจากปีแล้วพิพิธภัณฑ์เขานี่
ฮะ
หลายปีแล้วบ่ครับมองนี่
หลายปีแล้ว
ฮอดสิบบ่
เกิน
เกิน ได้มากได้ของเนี่ยบอกประกาศกล่าวไปบ่ครับเอามาตุ่มมาโฮมกันนี่
อ๋อ
ผู้ใดมีหยังเอามาเอามาบ่
ผู้เริ่ม
พูด
ผู้เริ่มมี หยังก็เอามาซอยกัน
อ๋อมาซอยกันผู้ใดมีถ้วยมีจานมีหม้อมีแหกมีที่เห็นอยู่นี่เอาเอามาโฮมกัน
มาโฮมกัน
ผู้ละอันสองอันมันเลยหลายเนาะ
หลาย
เฉพาะอยู่ใน
เมื่อก่อนหลายก็นี่อีกน้ำท่วมนี่ก็เอาแล้วเสียหาย
เฉพาะในอำเภอเขาบ่ครับนี่ หรือว่าอำเภออื่นในลพบุรีเพิ่นเอามาให้พร้อม
มีแต่อำเภอบ้านหมี่นี่แหละ
ตอนแรกเป็นนโยบายของไผครับประกาศหานายอำเภอบ่หรือว่าผู้ว่า หรือว่านายก
นโยบายของอำเภอเขาทีแรกก็เป็นวัฒนธรรมซื่อๆ
อ๋อ
แล้วต่อมาเพื่อนเห็นว่า ผู้นั้นผู้นี้มาดูงานเยอะแยะเลยแล้วทีนี้กระดังไปทั่วประเทศเนาะเพื่อนก็เลยจะตั้งเป็นวัฒนธรรมเฉลิมราช
อ๋อครับ
ลพบุรีนี่มีสองแห่ง
ครับ
มีนี่ที่นี่แห่งหนึ่งแล้วก็ บ้าน วัดอะไรตะโกวะ
ครับ มีสองหม่อง มีสองหม่องบ่ครับ
มีสองหม่อง
เจ้าหม่องนี่ใหญ่กว่าหมู่
มีมองนี่แหละใหญ่กว่าหมู่
หลายหลายกว่าหมู่เนาะของโบราณเนาะอ๋อครับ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  ขอบคุณมาก
มีนักศึกษามาดูงานอยู่เรื่อย
ครับผม
ต่างจังหวัดเขาก็มาดูแล
ครับครับครับขอบคุณขอบคุณให้การต้อนรับ ให้ความรู้ให้กำลังใจตลอด ด้วยดีสุมาดังไปฮอดทางบ้านหมอสีเชียงใหม่แล้วครับทางหนองคายแล้ว ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
มีลูกหลานมาซอยบ่ มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียก
โอ้ลูกหลานก็ไปเรียนกันหมด
เดี๋ยวนี้
ของเขามีแต่ผู้เฒ่า
มีเพลงานเพลนี่เรียกอสมอสมเก้าสิบกว่าคน
ผมคายคายคำหมาให้เขาแน่
ก็ เด็กน้อยรุ่นหลังนี่ก็เอา มาเรียนรู้เพื่อสืบสานต่อไป
มาอธิบายมาแทนพวก
มีพวกหมอหมอแพทย์หมอลำเด็กน้อยกำลังสืบสาน ผู้เฒ่าที่เพิ่นเป่าคงเป่าแคนเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้อ่านไว้จังไดนี่แม่ตู้ ภาษาไทยพวนเฮานี่อ่านไว้จังไดอ่านให้ผมฟังหน่อย อ่านไว้จังไดครับ อ่านได้บ่ ว่าจังไดอ่านจังได
ไออาจารย์สมคิดเนาะที่เพิ่นเขียน
อืม
หรือว่า เนี่ย
เป็นชื่อคนน่ะนี่นะ
เป็นชื่อ ต้องถาม
อืมผู้ใดอ่านได้ มีคนอ่านได้ผมมาอ่านให้ฟังนี่นะผมก็อยากรู้
ไทยพวนบ้านทราย
แม่นบ่
ผู้คนอ่านได้เฮาหมู่เฮาเรียนมาหมู่เฮาก็ลืมแล้วหนังสือมันยาก
เออยากเนาะ
มันยาก
ปานภาษา ปานภาษาบาลีเว้ย
คงจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไทยพวนบ้านทราย
แม่นบ่ครับ เป็นแต่อ่านยากผมอ่านบ่ได้ผมก็ได้ อ่านยาก อ่านว่าบุญกำฟ้าแปลว่าบุญกำฟ้าอ๋อ อืม
เก่าๆเครื่องเขียนเก่าๆ เก็บมาไว้หมด
นี่แหละยะทิมครับยะทิมทุกอย่างมีคุณค่าครับ
ของเก่าๆก็เก็บของรุ่น
เก็บไปเบิดต่อไปจะเป็นของเก่าเบิดครับ
ใบลาน
ครับใบลานใบลาน
ใบลานนี่มันมีเสียหายอยู่หลายอยู่ปลวกมันกิน
ปวกกิน
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
นี่แหละคือปัญหาครับ
นี่พามาลื้อมาลื้อกันใหม่นะ
ครับ
มาลื้อกันใหม่
เขาต้องมาสู่เออเขาต้องมาสู่กับปวกกับพวกสัตว์นี่แหละปวกนี่สำคัญที่สุด
พวกอาจารย์
แต่หลายหลายๆเรื่องปวกนี่
อาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ
เพิ่นมา ซอย
ครับ
ซอยเอ็ดหมู่เฮาก็ซอยหมู่เอ็ดนี่แหละ
ครับครับ
เอาผ้ามาห่อใหม่
ครับ
ห่อใหม่ไอ้ปวกมันกินได้เสียหายไปหลายอยู่เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยว
เพราะตอนนี้ภาษามันเริ่มจะสูญหายไป มันมันบอกมีภาษาพวนที่ที่ ที่ดั้งเดิมแท้มันจะผสมกันหมดแล้วเด็กน้อยบ้านเราเนี่ยส่วนมากที่ฟังภาษาไทยกัน
ศูนย์
แต่ว่าแต่
บูรณาการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน
ภาษาไทย
คือกันคือกัน
เออเออ
วัดบ้านทรายหมู่สองตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี พ่อตู้แม่ตู้เป็นไม่การต้อนรับ เช้าวันนี้ครับวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เน้นเรื่องภาษา
ไทโขงวันนี้รายงานขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะนำวัฒนธรรมต่างๆมาฝาก ถ้ามีโอกาสขอบคุณมากเช้าวันนี้สวัสดีครับ
อยู่อยู่บ้านบ้านเฮา